การแต่งกายของชนชาติไทยจากดั้งเดิมสู่ปัจจุบัน การออกแบบให้เข้ากับยุคสมัย ด้วยแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมการแต่งกายของชนชั้นสูงในอดีต ไปจนถึงชนทุกกลุ่มทุกภาคในดินแดนไทย พสกนิกรชาวไทยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชปณิธานสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้าพื้นเมือง ทรงเป็นผู้นำ ส่งเสริมภูมิปัญญาไทย ฟื้นฟูและสร้างสรรค์พัฒนาผ้าไทย คงความอนุรักษ์ของความเป็นเอกลักษณ์ผ้าไทย ให้คงอยู่กับปวงชนชาวไทย และสร้างสัญลักษณ์ประเทศไทยให้แก่สายตาชาวโลก เข้าถึงการผสมผสานเอกลักษณ์และประเพณีของแต่ละภาค ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแต่งกายที่มีอัตลักษณ์แตกต่างกัน แต่ละผืนผ้าและลวดลาย จะแสดงออกถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละชุมชน ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ และนำมาสู่การออกแบบแฟชั่นดีไซน์เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวัตถุดิบที่มีอยู่ และสูงค่าด้วยความปราณีตของงานฝีมือในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การเลี้ยงไหม การปลูกฝ้าย การเก็บเกี่ยว การนำผลผลิตมาปั่นเป็นเส้นด้าย การย้อมสี การทำลายผ้า และการทอเป็นผืนผ้า ไปจนถึงการเลือกคัดสรรผืนผ้าที่ดีที่สุด สู่การออกแบบตัดเย็บชั้นสูง ด้วยช่างผู้ชำนาญงานแบบมืออาชีพ และประณีตสวยงาม
พี่ชื่อจินดารัตน์ศรีคำนะคะ แล้วก็ นามสกุลศรีคำนะคำว่าศรีคำอ่ะพี่จะให้เป็นชื่อของแบรนด์ไปด้วยค่ะ จริงๆแล้วพี่ชอบศิลปะ แล้วก็เรียนศิลปะมาโดยตลอดต่อเนื่องที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง เป็น interior designer คือที่เรามาทำแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ย โดยเฉพาะเป็นแบรนด์ผ้าไทยเนี่ย เพราะว่าพี่อะชอบความเป็นไทย ความเป็นวัฒนธรรมของไทย แล้วทีนี้ก็ลองที่จะไปหาผ้าไทยสวมใส่ ในห้างร้านต่างๆ มันไม่มีที่แบบตรงสไตล์เราอะไรเงี้ย พี่ก็เลยออกแบบขึ้นมาเอง แล้วพอดีพี่โชคดีที่ว่าพี่มีพี่สาวที่ว่าเขาเรียนจบทาง pattern มา แล้วก็เป็นอาจารย์สอน พี่สาวช่วยในเรื่องของการทำ pattern ทำรายละเอียดตัดเย็บอะไรเงี้ย แล้วพี่เป็นคนออกแบบ คอนเซปต์ของแบรนด์ศรีคำเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของเอาผ้าไทยทั้ง 4 ภาคมาออกแบบดีไซน์ให้เป็นชุดที่เป็นรูปแบบสมัยใหม่ สวมใส่ได้ง่าย ก็จะมีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ แล้วก็ชนเผ่า ที่ดูไบเป็นประเทศแรกที่พี่ออกไปเดินแฟชั่นโชว์ต่างประเทศนะคะ ก็อันนั้นรู้สึกว่าจะเอาไปเดินทั้งหมด 13 ชุด เป็นคอนเซปต์ผ้าไทย4ภาคแบบชัดเจนมาก ชุดของน้องแพนเป็นชุด finale เป็นชุดสุดท้าย ตั้งชื่อว่าเป็นราชินีนกยูง ซึ่งนกยูงเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของผ้าไหมที่ดีที่สุดของประเทศไทย มิลานอิตาลีเนี่ยจะเป็นประเทศแล้วก็เป็นเมืองที่รวมแฟชั่นอยู่แล้ว พี่ก็ได้นำไป 8 ชุดนะคะ 8 ชุดเอาไปเดินแฟชั่นโชว์ที่นั่น ซึ่งก็บอกตรงว่าพอแบรนด์เราขึ้นทุกคนนะที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยนะคะ เขาก็ลุกขึ้นตบมือให้เราเลยอะค่ะ คือคาดไม่ถึงอะค่ะว่านี่คือผ้าไทยเหรอ นี่คือมาจากประเทศไทยเหรอ โดยเฉพาะผู้สื่อข่าวเนี่ยคือวิ่งออกมาเพื่อที่จะถ่ายรูปแบรนด์ของเราเนี่ยจนจบอะค่ะ แล้วถึงจะให้แบรนด์อื่นขึ้นต่อจากนั้น ประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะ ชุด finale ของน้องแพนเค้กเนี่ยพี่ก็ออกแบบให้มันเป็นแบบคอนเซ็ปต์เป็นนางฟ้า ชุดนี้แหละที่ว่าพอน้องแพนขึ้นไปอ่ะ คือเขาก็ตะลึงกันใหญ่เลยนะ <laughs> ทางคนที่อยู่ในฮอลล์ว่าเฮ้ยแบบ very nice อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมแล้วก็ตบมือมากเลยว่าน้องแพนก็สวยงามมากเลยอะค่ะวันนั้นนะคะ พี่เป็นวิทยากรให้ความรู้ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ซึ่งพี่ก็เป็นสมาชิกอยู่ แต่ตอนนี้คือ จะใช้ชื่อใหม่แล้วก็เป็นสสท.ศูนย์ส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์กรมหาชนนะคะ ก็จะไปให้ความรู้นักศึกษาที่เป็นดีไซเนอร์รุ่นใหม่ น้องเขาก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นเยอะมากเลยนะ แบรนด์เราเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยออกไปเดินแฟชั่นโชว์ต่างประเทศ เขาก็เลยอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกที่หนึ่งพี่ก็เป็นวิทยากรสอนพิเศษ ที่มหาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังตอนนั้นนะคะ ก็ไปให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าไทยของนักศึกษา ซึ่งเป็นนักศึกษาที่ เขาจะสนใจในเรื่องของงานแฟชั่นนะคะ เป็นภาควิชาหนึ่งของที่มหาลัยนะคะ
คุ้มค่าในการสวมใส่ มีความโก้หรู มาดมั่น สูงค่า และสง่างามในทุกโอกาส คุณจะรู้สึกได้ถึงความมีคุณค่าในตัวคุณ เมื่อคุณได้สวมใส่ในแบรนด์ของเรา ศรีคำ